ครับ สวัสดีครับแม่หนอมครับพ่อเวทเนาะ
สวัสดีค่
ครับครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับสวัสดีครับ
วันนี้เห็น สี่พาทีมงานมาติดตามไอ้ ผลโสมแดงเนาะครับโสมแดงนะครับ ใส่กับทุเรียนเฮานะครับ แม่หนอมเนี่ยอยู่บ้านไหนครับแม่หนอม
อยู่บ้านโนนแก้วจ้า
ครับตำบล
ตำบลหนองพันท่า อำเภอ
โซ่พิสัย
โซ่พิสัย อยู่บึงกาฬค่ะจังหวัดบึงกาฬ
ครับ แม่หนอมใส่โสมแดงมานี่จักปีแล้วครับ
ใส่โสมแดงมานี่2 ปีแล้วค่ะ
โอ้ครับทุเรียนพอดีเนาะทุเรียนก็ได้2 ปีพอดีนะครับอัตราส่วนใส่นะครับ
ค่ะกับทุเรียน
อัตราส่วนของการใส่
อัตราส่วนที่ใส่นี่ ถ้าเป็นขวดเป็นน้ำนี่สิใส่หนึ่งฝาค่ะ ใส่หนึ่งฝาต่อน้ำ
20 ลิตร
20 ลิตร
ครับครับ
เราไอ้ที่เป็นผงนี่เขาเอิ้นกรดอะมิโนจ้า
ครับ
เฮา ผสมใส่ขวดโค้กซะก่อน ขวดโค้กหนึ่งนี่น้ำขวดโค้กหนึ่งนี่ต่อ
หนึ่งซอง
หนึ่งซอง
ครับ
เฮาละลายให้เข้ากันแล้ว เวลาเฮาสิใส่เฮาก็เอาฝาน้อย ฝาทางในค่ะ ของโสมแดงนี่เอามาตวงหนึ่งฝา แล้วก็ตัวโสมแดงนี่ก็หนึ่งฝาเอาใส่กัน เสร็จแล้วเฮาก็คนๆเข้ากันแล้วเฮาก็ใส่พ่น เดือนหนึ่ง เฮาพ่นสองเทื่อค่ะ
อืมงามอีหลีเนาะทุเรียนแหม
ครับโอ
เดือนหนึ่งเฮาพ่นสองเทื่อ
้เดือนหนึ่งพ่นสองเทีย
งามเนาะค่ะนั่น
จ้า
ครับ
น่ะการเจริญเติบโต
สุดยอดเลยเนาะ2 ปีนี่ครับ
ก็ธรรมดาเนาะภาคอีสานเฮาก็เริ่มปลูกเนาะแม่เนาะ
จ้าถ้าเฮามันเฮาก็
เริ่มปลูกแล้วก็เพิ่งจะรู้จักใส่โสมแดง
เดือนละสามเทื่อก็ได้จ้าแฮ่งสิงามคัก
จ้ะ
โอ้
จ้า
คันผู้ใดขยันสีดูท่านทางงามนะครับบ่มี
จ้า
จ้ะ
จ้า
ผลข้างเคียงกับผู้ใส่เนาะ
สุดยอดเนาะค่ะนี่เบิ่งแหน่
บ่มีค่ะปลอด
ครับปลอดภัยเป็น
ภัยปลอดภัย
ไอ สมุนไพรครับสมุนไพรโสมแดงนะครับ
สุดยอดอีหลีเนาะโสมแดงเนาะ
จ้าสุดยอด
ครับ
โสมแดง
แดง ใครรู้จักเรา
รู้จักเราคน
คนนั้น
คนนั้นโชค
นั้นโชคดี
โชคด
ดี
ี
อันเบอร์โทรแม่ ถ้าอันลูกค้าอยากติดต่อเนาะค่ะ เพิ่นอยากใส่น้ำเบอร์บอกเบอร์โทรเพิ่นแน่ค่ะ
เบอร์โทร 0934169429 ค่ะ ทางนี้เลย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบ
สุดยอด